วันนี้เรากลับมาสถานที่ถ่าย MV เมื่อวานนี้นะคะ นี่ทุกคนเห็นไหม น้องแมวที่อยู่ใน MV คือน่ารักมาก เป็นกันเองสุดๆ น้องคือมาถ่าย MV กับเราด้วย ก็คือเราไม่ได้จ้างนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้เตรียมกับน้องด้วย นี่ วันนี้มาพร้อมกับขนมแมวนะคะ เราจะมาให้น้องกินแต่ว่า ตอนนี้น้องอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
ถ่าย MV น้องให้ความร่วมมือดีมากและเราก็รีบกลับบ้านไม่ได้จ่ายค่าแรงเลย
ใช่ ลืมจ่ายค่าแรงเลย
วันนี้เราก็เลยซื้อค่าแรงมาให้น้องแมว นี่ซื้ออะไรมาให้น้องแมวบ้าง
ซื้อขนมมาฝาก อันนี้ก็จะเป็นขนมแมวเลีย อันเนี้ยน่ารักมากอ่ะ
นี่น่ากินอะ
ใช่อยากกิน
ลองนี่
อันนี้เป็นปลาทูน่า
ลองกิน
ไม่เอาอ่ะ ปลาแซลมอนลมควัน
อุ้ยน่าจะอร่อยนะไปเดี๋ยวเราไปตามหาน้องแมวกันว่าอยู่ที่ไหนอะ
ใช่ ไปตามหากัน ตอนนั้นน่าเจอน้องอยู่ตรงนู้น แล้วคือ แล้วถ่ายมุมไหนคือน้องเดินตามไปทุกที่อ่ะ น้องน่าจะออกมาเล่นกับเพื่อนๆตอนเย็นๆน่ะ ใครพบเจอแมวช่วยบอกหน่อยนะ เฮ้ยทุกคนเราเจอน้องแมวแล้วมานี่เร็ว เมียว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  นี่เร็ว เมียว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  มานี่เร็วใช่ตัวนี้ไหมอ่ะ ไม่ มันมีหลายตัว เมียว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  นี่เร็ว นี่เร็วอ้าว อ้าวมาแล้ว แต่ว่าน่าจะคนละตัวกันนะ แต่ว่าเราให้ด้วยละกัน อุ้ยน่ารักมากลูก กินเปล่า มากินกันเถอะ นี่
น่าจะไม่ใช่น้องแมวที่ถ่ายใน MV นะ
ไม่น่าใช่ แต่ว่าให้กินด้วยละกัน เพราะว่าอยากให้
แต่ว่าน้องน่ารักมาก
เอ้า
อันนี้คือ
อันนี้คือปลาทูน่า เอ้ย น่ารักจัง
ตรงนี้มีน้องแมวหลายตัวมากเลยเนาะเมื่อวานอะ
ใช่เมื่อวานมี4ตัวเลยทุกคน แต่ว่าตัวที่เราถ่ายคือตัวไหนอะ
ตัวนั้นคือน่ารักมาก แล้วก็แบบว่าให้ความร่วมมือในการถ่าย
ใช่
เราก็เลยแบบจะหาอาหารมาให้น้อง แต่ว่าตามหาน้องไม่เจอนะเจอตัวนี้ไปบอกเพื่อนด้วย
ใช่ ไปบอกเพื่อนด้วยนะว่าวันนี้เรามาหาน่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บขนมไว้ให้เพื่อนเธอกินด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาหาใหม่ ใช่ อันนี้เราก็ป้อนไปก่อน
เดี๋ยวเราจะไปตามหาน้องแมวตรงจุดที่เราถ่าย MV เมื่อวานกันดีกว่า นี่คือเห็นน้องในกล้องด้วยนะ เดินตรงเนี้ย <laughs> น้องเดินอยู่ตรงนี้ตรงร้านมะละกอฮอลแลนด์ นี่ไงฉากนี้ไงที่น้องแมวเดินผ่านใน MV เมียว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 น้องไม่อยู่บ้านอ่ะวันนี้ แต่ว่านี่ทุกคนมันมีเป็นหญ้าไผ่แมวด้วย อันเนี้ยแมวจะเอาไว้กินตอนที่แบบไม่สบาย ใช่ไหม
ใช่
นี่ทุกคนตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น้องแมวเดินมาหาเราใน MV นะคะ มีแต่ตัวนั้นอะ แต่ว่าไม่ใช่อ่ะ
อุ้ย
อุ้ยน่ารัก
ใครเรียก เจอน้องแมวอีกตัวหนึ่งนะ แต่ไม่ใช่น้องแมวที่ถ่าย MV กับเราอ่ะ
ให้กินไหม
ให้น้องกินหน่อย อุ้ยน้องขี้อ้อนมาก
อุ้ย
ใช่ไหมอ่ะ ใช่ตัวเมื่อวานไหม
ไม่ใช่เมื่อวานตัวเมื่อวานเป็นลายเสือ
อี
กินเปล่า
น้องขี้อ้อนมาก
กินเปล่า เดี๋ยว
นอนกิน
นอนกินเลยเหรอ
นี่
แมวชอบกินขนมแมวเลีย
แต่น้องขนสวยมากตัวนี้ น้องอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านนั้น
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
อร่อยไหมจ๊ะ แมวส้มอุ้ยดูท่าทางอร่อยมากอะทุกคน น่ารักอะแม่ขอเลี้ยงแมวหนึ่งตัวได้ไหมทุกคนคะถ้าคลิปนี้ใจถึง 10,000
<laughs> อะไร แล้วไง
แม่จะให้เลี้ยงแมว
ใครบอกอ่ะทำเสียงน้องแมวหน่อย
อร่อยจังเลยพี่พายใจดีมาก
<laughs>
โอ้ทุกคนโดนน้องแมวลุมเป็นศัตรูหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมจ้องกันแปลกๆ
ทำไมจ้องอย่างนั้นน่ะไปดีกว่าไม่อยากมีเรื่อง <laughs> แกมา
นี่เดี๋ยวให้พี่พายเป็นแมวสีส้มนะ เดี๋ยวแม่เป็นแมวสีโน้นนะ
เฮ้ยแกมามองฉันทำไมวะ
แกมาแย่งอาหารฉันกิน
ทำไมได้แย่ก็พี่พายเขาเอามาให้
พี่พายเขาเอาอาหาร พี่พายเอาอาหารมาให้ฉันก่อน
อะไรพี่พายเขาก็เอามาให้ทั้งหมดนั่นแหละ
ไม่จริงเขามาให้ฉันก่อนเขารักฉันคนเดียว
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> สรุปคือเราไม่เจอน้องแมวที่ถ่าย MV นั่นนะคะแต่ว่าเราเจอน้องแมว2ตัวนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหน้ามาหาใหม่ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวมีเรื่องไม่อยากโดนลูกหลงไปแล้ว บ๊ายบายส้มๆกับปลาทู